สวัสดีครับ เช้านี้คนบ้านนาอยู่เถียงนาครับ ออกมายามมุ้งดักกุ้งคือเก่า แต่ว่าเมื่อคืนฝนตก สำรวจเถียงนาก่อนหม้องใดมันรั่วครับมันรั่วเถียงนารั่วเพราะว่าเถียงนามันบ่ได้ซ่อมแซมโดนแล้ว ตรงนี้รั่วแน่นอน พื้นตรงนี้รั่วหม้องกลางกาน้ำนิดนึงเนาะ ตรงกาน้ำแล้วก็ตรงใดอีกตรงนี้ชัดเจนนะมันหยดลงไปครับมาจากสังกะสีตัวนี้อ๋อเป็นตารั่วอยู่ดอกครับมันเป็นรูจ้องป่องแจงแปงอยู่นี่เดี๋ยวก็อาจสิได้เอาตัวยิงกาวมาอุดไว้ก่อนระหว่างอาจสิได้เปลี่ยนสังกะสีใหม่อันนั้นอีกสเต็ปหนึ่งทางนี้รั่วหนักครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นรอยต่อตัวนี้เออหม้องนี้ก็รั่วนี่เห็นบ่รอยคราบน้ำตรงนี้ก็รอยคราบน้ำมันสิรั่วลงมาตรงเอ่อหม้องเก็บจะถ้วยชามตรงนี้ชั้นวางถ้วยชามเปียกหมดฮอดอันนั้นดีอยู่มันมีแนวคลุมไว้อ๋อครับเห็นหม้องรั่วแล้วเดี๋ยวอันนี้อันนี้พอสิเฮ็ดได้อยู่ครับนี่อันนี้ตรงนี้เดี๋ยวสิมายาใส่ปืนยิงกาวก็ได้ใส่ซิลิโคนก็ได้ครับชั่วคราวไปก่อนนี่รูใหญ่รูงามแท้แต่ละรูแต่ว่าถามว่าอุดชั่วคราวน่าสิได้อยู่ก่อนที่จะซ่อมใหญ่แต่ว่าทางนี้น่าสิเปลี่ยนเด้อครับเด้อโอ้อันนี้ก็ปลวกขึ้นอันนั้นมันก็รูใหญ่โพดเนาะอ่าครับเดี๋ยวสิลงไปยามมุ้งดักกุ้งก่อนตอนนี้ก็ขอชงกาแฟจักแก้วก่อนครับทิ้งไว้ให้มันเย็นจั่งมากิน
I believe I can fly.
ฝนตกใหม่เลาะน้ำนาพี่น้องโอ้มักจั่งซี้บ่ผักหวานข้อยพอเอามาไว้เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเกิดบัดนี้เออเข้าท่าเข้าท่าเกิดแล้วครับแต่ว่าอั่นมันแช่น้ำเอาออกก่อน <coughs> แช่น้ำโพดเดี๋ยวเอาก่อนเอาก่อนสิเน่าก่อนทรงสิได้อยู่ต้นหนึ่งสองต้นสามสี่ห้าหกต้นเอาได้อยู่ดอกจักหกต้นเพียทางนี้ก็มี <coughs> ออกมาก่อนโอ้คันบ่มาเบิ่งนี่ตายแท้ครับ น้ำท่วม เอามาก่อนหม้องนี้สิได้ขุดเฮ็ดเรือนเพาะชำเด้อครับหม้องนี้ เดี๋ยว เบิ่งไปนำกันครับ มือใหม่หัดเฮ็ด ทุ่งไร่ทุ่งนากะปีนี้ทรงได้ลงมาจริงจังครับ แต่ก่อนก็บ่ค่อยมีเวลา อันนี้น้ำตกใหม่ก็สิขุ่นๆจักหน่อย ข้าวก็เริ่มมีน้ำแล้ว อันนี้กะเพราตัวนี้ ขุดมาจากบ้านครับ ทรงสิได้กินอยู่ผักหวานทรงสิได้จักต้นอยู่ครับเดี๋ยวจั่งค่อยเบิ่ง โซนนี้ <coughs> ถ้าเบิ่งจากนี่เนาะ มันก็สิเฮ็ดเรือนเพาะชำ ประมาณจักเมตรอะจากตรงนี้ หนึ่งสอง สามเมตรครึ่ง มันก็สิ หรือสิเฮ็ดอ้อมมาทางนี้นะอ้อมมาทางห้องน้ำ เอออาจจะได้เฮ็ดมาทางห้องน้ำครับ เพราะว่า ตรงนี้มันไว้ถ้าเป็นทางย่างเฮ็ด slope เนาะ เฮ็ด slope slope ไปทางห้องน้ำเออคืออยู่ครับ เฮ็ด slope ไปทางห้องน้ำ เอาสะเดาออกอ่าโอเคๆเดี๋ยวจะค่อยมาเบิ่งครับเดี๋ยวขอเลาะน้ำหน้าจะเข้าก่อน เลาะน้ำหน้าโอ้อันนี้บ่ได้ตักใส่เลยตัวนี้เต็มนิ้วแรกยังมาเปิดไฟแม่งครับ น้ำสาขุ่นเพราะว่ามีน้ำเติมเข้ามาใหม่ เป็นน้ำจาก ฝนตกเมื่อคืนครับตกแห้งอยู่ ฝนตกเดือน อ่าสิงหาเนาะ สิงหาต่อไปก็กันยาตุลา ก็สิเป็นฝนส่งท้ายแล้วครับช่วงนี้ ฝนส่งท้ายไปสู่หน้าหนาว หน้าหนาวก็กันยาตุลาก็หนาว หนาวแล้วครับเดี๋ยวมายามมุงดักกุ้งให้ข้าวก่อน เออทางนี้ได้น้ำแล้วเริ่มนั่นแหละ อืม ใส่น้อพอใหญ่ผงมาเก็บเป็น ไอ้ มาอั่น ตัดหวาย เออทางนั้นข้าวเริ่มโอเคแล้วครับเริ่ม ได้น้ำเริ่มสีเขียวแล้วแต่ก่อนมันเป็นสีเหลือง อันเดี๋ยวยามมุงจะเข้ากันครับ โอ้ฝนตกใหม่ น้ำท่วมจนสิล้นเข้าคูสาแล้วครับนี่ ทางนี้ก็เลาะ อันนี้ล้นเลยครับมื้อนี้บ่ต้องเปิดไฟนะมื้อนี้ อาศัยน้ำจาก น้ำฝนก่อน บ่ได้เปิดไฟแล้วครับมื้อนี้ น้ำฝนเยอะอยู่ ครับ เดี๋ยว อีกสักมื้อสองมื้อจั่งเปิดตืมทางเทิง ไอ้นี่ก็สิอยู่ได้หลายมื้อ ฝนไหมฝนไหมเอ้ยไม่แม่นฝน ฝนปลายฝนต้นหนาวฝนไหมว่าซั่น ครับ เดี๋ยวยามุงดักกุ้งอีกสอง หลังก็สิเข้าบ้านแล้วครับปูนทางลง น้ำท่วมครับเมื่อกี้รถเกือบติด เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นจักหน่อย เอาครับมื้อนี้ก็ เข้าบ้านสวยจักหน่อยเด้อบ้านนี้ ได้พอได้ ไปก้อย แจ่วกุ้งครับ เออเขาตรงนี้ส่งไข่แน่แล้ว เนี่ยตรงนี้ไม่ได้ท่วม คันรถลงมานี่ติดแน่นอนครับว่าหัน ว่าหันลงมาฮอด <coughs> ฮอดตรงนี้คิดว่าอาจสิลงมาได้เนาะ ลงมาลงมา ตอนลงมันลงได้อยู่ครับมันสิส่งสิไหลไหล บานนี้ตอนขึ้น มันขึ้นบ่ได้ครับ ตอนขึ้นขึ้นบ่ได้เห็นบ่ครับนี่ลงมาฮอดนี่ละ ตอนที่ขึ้นฟรีครับ โอ้ ครับเป็นสัญญาณดีอยู่ที่ขึ้น ที่กลับรถทันเพราะว่า ถ้าไหลลงมาอีกนี่ เสร็จแน่นอนครับ ติด โอเค ถัดจากนี้ไปนะสิบ่ติดแล้วครับตรงนั้น โอเคครับ โอ้ตรงนั้นมีน้ำเขาทรงงาม นะ เข้าบ้านกันพี่น้อง สวัสดีครับ